เอ๊ะธงเขียวธงแดงนี่หมายถึงยังไงนะคะ
ธงเขียวแปลว่าร้านยังเปิดอยู่ครับ ยังไม่หมดนะครับ
ค่ะส่วนธงแดง
ธงแดงก็คือหมดแล้วครับ
อ๋อค่ะ
ลูกค้าจะได้เห็นจากข้างหน้าครับ มองเข้ามาจะได้เห็นว่าแบบ
อ๋อ อ๋อถ้าหมดแล้วจะได้ไม่เสียเวลาเข้ามา
อ่าใช่ครับ
อ๋อนี่ซอยนี้ ซอยเจริญนคร14เดินรถทางเดียว อ๋อ ซอยนี้ซอยวนาวัน2อุ้ยซอยลับลับ ลึกลึก สวัสดีค่ะ ต่ายอยู่ซอยเจริญนคร14นะ อุ้ยมีที่จอดรถเยอะนะ อุ้ยจอดรถได้นี่50 คันได้ไหม อ๋อมีธงเขียวด้านหลังธงแดง หมายถึงอะไร ชื่อร้านอะไรล่ะ ไม่มีชื่อร้านอะ เอ๊ะธงเขียวธงแดงนี่หมายถึงยังไงนะคะ
ธงเขียวแปลว่าร้านยังเปิดอยู่ครับ ยังไม่หมดนะครับ
ค่ะส่วนธงแดง
ธงแดงก็คือหมดแล้วครับ
อ๋อค่ะ
ลูกค้าจะได้เห็นจากข้างหน้าครับ มองเข้ามาจะได้เห็นว่าแบบ
อ๋อ อ๋อถ้าหมดแล้วจะได้ไม่เสียเวลาเข้ามา
อ่าใช่ครับ
ชื่อร้านอะไรคะอ๋อ
มันมีหลายชื่อเลย มันมีหลายชื่อ
ถ้า search ใน Google Map ก็
อ่า น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลุงฮั้วชักธงอะครับ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวชักธง
อ่า
อ๋อร้านป้อมธงเขียว
มันมีหลายชื่อ
เปิดขายทุกวันไหมคะ
จันทร์ถึงเสาร์ครับวันอาทิตย์หยุด
จันทร์ถึงเสาร์
ร้านเปิด8 โมงครับผม
ปลบางวันอาจจะหมดก่อนอ๋อ ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างคะ
อ่าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอ๋อค่ะ ร้านเปิดขายมานานแล้วหรือยังคะ
อ่านานนะครับตั้งแต่รุ่นตาครับประมาณ40 ปีได้แล้ว
โอ้40 ปีเลย
ใช่ครับ
ลูกค้ารู้จักร้านนี้ได้ไงคะเพราะว่าร้านค่อนข้างอยู่ในซอยลึก
ก็ปากต่อปากอะครับก็คือมีลงเฟซอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ชวนกันมากินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อแนะนำกันมา ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมก๋วยเตี๋ยวกัน อ๋อนี่ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำพิเศษ40เอ้ยพิเศษ50ธรรมดา40เราไปหาโต๊ะนั่งกัน ตรงนี้ก็มีนะ จดเมนูตรงนี้ที่โต๊ะค่ะอ๋อที่โต๊ะค่ะ
ครับผมจดเมนูที่โต๊ะครับ ที่โต๊ะจะมีกระดาษ
แท้จริงมีอยู่สองอย่าง อย่างหนึ่ง
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำครับถ้าเป็นแห้งจะแนะนำเป็นเส้นเล็กแห้งต้มยำกับบะหมี่ต้มยำครับ แต่ถ้าเป็นน้ำก็ต้มยำ
ค่ะ ถือว่าลูกค้าเยอะเยอะเลยแหละ นี่ไต่สั่งบะหมี่ต้มยำน้ำแล้วก็เกี๊ยมอีต้มยำแห้ง
เกี๊ยวอีครับผมเอ้ยอันนี้
ค่ะ อ๋อบะหมี่
บะหมี่
ค่ะอย่างนี้ชามเท่าไหร่คะ
40ครับ
ธรรมดา40 พิเศษ 50
ใช่ครับ พิเศษ 50
บะหมี่ต้มยำน้ำมีตับชิ้นใหญ่อยู่มีหมูสับหมูชิ้นหือกล้วยมีไส้ ใช่ไหมของเราอันนี้เกี๊ยมอีต้มยำแห้ง
เกี๊ยวอีแห้งครับ
ร้านเปิด8 โมงเช้า
8 โมงเช้าครับ
อ๋อแล้วปิดนี่
ถ้าลูกค้าเยอะๆก็ประมาณเที่ยงก็จะหมดแล้ว
แล้วลูกค้าเยอะอย่างนี้ทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ น้ำแข็งฟรีบริการตัวเอง แต่ก็อยากรู้นะว่าทำไมลูกค้าเยอะเพราะอะไร ราคาก็40 บาทราคาปกติ แต่เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันอันนี้แต่ไม่ได้ปรุงนะคะสั่งต้มยำมาเขาปรุงมาให้อยู่แล้ว มีครบรสแล้วหวานเค็มเผ็ด หือกล้วยนะคะ รสชาติใช้ได้นะรสชาติไม่ต้องปรุงเพิ่ม ถ้าสั่งต้มยำเขาปรุงรสมาให้แล้วนะคะ หมูชิ้นใหญ่เหมือนกันแฮะ นี่นะคะ นกหงส์หยกค่ะ มีนกหงส์หยกมีไก่ ธรรมชาติสุดๆแต่ก็ไม่น่าเชื่อนะว่ากลางกรุงจะมีพื้นที่แบบสวนๆอย่างนี้คือธรรมชาติร่มรื่น ถ้าเรานั่งกินเราเงียบๆนะฟังเสียงจะมีเสียงนกเสียงไก่ มีสมุนด้วยนอนอยู่2ตัว กินตับ ลูกชิ้นปลารสชาติใช้ได้นะ คนขับรถเข้ามากินเรื่อยๆนะ ชิมต้มยำแห้งกันใส่หมูสับมาตับหมูชิ้นลูกชิ้นปลา ชามนี้ก็40 บาท รสชาติก็หวานเค็มเปรี้ยวเผ็ด หมูชิ้น ลูกค้าส่วนใหญ่อยู่แถวนี้ใช่ไหมแต่เขาขับรถมาเพราะว่าซอยลึก
ผมอยู่สมุทรสาคร
โอ้อยู่สมุทรสาครเหรอคะแล้วเรารู้จักร้านนี้ได้ไงคะ
น้องสาว
ทานมานานหรือยังคะ ค่ะ เขาสั่งกลับบ้านด้วย หมดแล้วครับ นี่เที่ยงครึ่งเที่ยง40แต่ร้านนี้พูดถึงเข้าซอยมันลึกมากนะแล้วก็ซอยค่อนข้างเปี่ยว นี่ถ้าไม่มีคนแนะนำก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวในนี้ด้วย ต้องขอขอบคุณคนที่แนะนำ รายละเอียดร้านต่ายจะไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะแล้วเจอกันวันศุกร์หน้าตอน1 ทุ่มค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ